สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีวอก ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงิน ความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ถ้วยนะเข้ามาอยู่ใบแรก คนที่เกิดปีวอกเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะคะ โดยเฉพาะนะคะคนที่นะคะเกิดปีวอกนะคะ แล้วทำธุรกิจด้านสื่อออนไลน์นะ ก็จะเป็นที่รู้จักนะคะกับบุคคลทั่วไปด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ส่งผลดีนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงปรารถนานะ หรือเรื่องของข่าวดีต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งหน้าที่จะเข้ามาสำหรับในช่วงเดือนนี้นะคะ และเดือนนี้นะคะยังเห็นอิทธิพลของไพ่ดีๆนะเข้ามาเคลื่อนไหวมากนะ ในเรื่องของการแต่งงาน เรื่องของการถูกคัดเลือกถูกบรรจุต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเดินเรื่องเอกสารด้านการเงินต่างๆนะ แล้วคนที่เกิดปีวอกนะคะ มีอิทธิพลของไพ่อารมณ์ ไพ่ความรู้สึกนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวอยู่แล้ว ฉะนั้นถึงแม้ว่าสถานการณ์นะคะ มันจะมีเรื่องของโอกาสที่ดีมากแค่ไหนนะคะ แต่ว่าในเรื่องของนะคะ ปัญหาต่างๆนะคะ ก็ยังต้องระวังอยู่ โดยเฉพาะนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะเข้ามากระทบอารมณ์ได้ง่าย เพราะจะเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย คือเวลาทำอะไรก็ขยันทำเต็มที่ แต่ถ้าไม่อยากทำอะไรแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่หยุดในเรื่องของการแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยเหมือนกันนะ รวมถึงเดือนนี้นะยังเป็นเดือนที่อาจจะมีเคราะห์ด้วย คนที่เกิดปีวอกอาจจะต้องหาเวลานะคะ ไป ไปทำบุญน่ะ ไปสะเดาะเคราะห์นิดหน่อย ก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือผู้พิการ การทำโรงทานนะ หรือการแบบสร้างสถานปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ หรือการแบบ ทำหนังสือสวดมนต์น่ะนะคะ ในเรื่องของการแบบแจกเป็นธรรมทานนะคะ แล้วก็เข้าไปนะคะ บริจาคเงินส่วนหนึ่งนะคะ สร้างเมรุเผาศพนะ หรือแม้แต่ในเรื่องของการบริจาคเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลนะ ต่างๆ อุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ อันนี้ถือว่านะคะ จะเป็นสิ่งที่จะเข้ามานะคะ ลดทอนในเรื่องของปัญหาสำหรับคนที่เกิดปีวอกได้นะคะ แล้วก็ มีสติกับการใช้ชีวิตแหละ แล้วก็ทำบุญไปนะคะ เพื่อทำให้เกิดความสบายใจนะคะ แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มากนะคะ ก็เป็นตัวแทนของความเจ็บป่วยด้วยนะ ฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองให้เยอะๆหน่อยนะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนก็ได้ที่ได้เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้อาจจะมีเรื่องของการสื่อสารกัน หรือมีข่าวบางอย่างปรากฏขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเซ็นสัญญาต่อสัญญานะ หรือการพูดคุยธุรกิจการงานเกิดขึ้น ซึ่งยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามานะคะ ส่งผลด้านดีสำหรับคนที่เกิดปีวอกอยู่และตำแหน่งนะคะของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน หน้าที่จะเข้ามาสนับสนุนนะคะ แล้วก็เข้ามาทำให้ธุรกิจการงานหรือหน้าที่ของคนที่เกิดปีวอกเติบโตมากขึ้น และตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีค่ะนะ ก็บ้านก็ดีด้วย ร้านก็ดีนะคะ แล้วก็ ส่งผลกับคนในบ้านนะคะ ก็อาจจะมีความสำเร็จทั้งเรื่องงานแล้วก็การเงินนะคะ รวมถึงคนไหนที่กำลังเดินเรื่องเอกสารในเรื่องของการกู้เงินต่างๆ ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ ยังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดีนะ เพียงแต่ว่าอาจจะนะคะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพในตำแหน่งของญาติก็ได้ หรือว่าถ้าญาติพี่น้องเนี่ยเป็นคนที่ ปฏิบัติธรรมนะคะ หรือว่าทำงานนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานข้าราชการหรือเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นแพทย์ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะ แต่ถ้าเกิดว่าญาติไม่ได้ทำอาชีพด้านนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมด้วย ไม่ได้ถือศีล ไม่ได้ไปบวชอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่เรายังต้องระวังอยู่ เพราะเป็นไพ่เสียหาย เวลาไพ่เสียหายนะ ปรากฏขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของญาติเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงเดือนที่เราต้องไปช่วยเหลือญาติ หรือญาติอาจจะมีปัญหานะบางส่วนนะ ซึ่งนะคนที่เกิดปีวอกเองนะคะ ก็ต้องลงไปใส่ใจให้มากด้วยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพต่างๆนะคะ และตำแหน่งของบริวารต้องระวัง จะมีปัญหานะกับลูกน้องเรื่องบริวารนะ หรือว่าบริวารอาจจะนำในเรื่องของความเดือดร้อนมาให้ เรื่องของการทะเลาะวิวาทกัน เรื่องของการใช้กำลังกันอาจจะเกิดขึ้น หรือว่าในเรื่องของการ ลักทรัพย์ต่างๆนะอาจจะเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้นะคะ หรือบริวารลูกน้องอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะ ซึ่งยังต้องรอบคอบกับตำแหน่งนี้ให้มากที่สุด ในตำแหน่งของลูกนะคะ หรือว่าหลานเนี่ยต้องระวังด้วย จะเป็นเดือนที่มีปัญหานะ คือบางคนเนี่ยมีการทะเลาะวิวาทกับลูกกับหลานทั้งเดือนเลย หรือลูกหลานอาจจะมีปัญหาชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เรื่องของการทำงานอาจจะถูกบีบให้ออกจากงานตกงาน หรือว่ามีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยถูกหลอกถูกโกง แล้วก็บางคนนี่ลูกหลานอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุนะ เรื่องของการผ่าตัดต่างๆ ต้องรอบคอบ ถือว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่มีเคราะห์นะคะ คนที่เกิดปีวอกนะคะ อาจจะต้องไปใส่ใจในตำแหน่งของลูกหรือหลานให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็พยายามนะคะ พากันไปแหละนะคะ ทำบุญบ้างนะคะ จะทำให้นะคะ ปัญหาจะไม่มาก แต่ถ้าลูกหลานมีเรื่องของการแบบโยกย้ายบ้าน หรือกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังต่อเติมบ้าน หรือกำลังปลูกบ้าน อันนี้มองว่ายังเป็นสถานการณ์ที่ถูกโฉลกอยู่ แต่ก็ยังต้องเตือนให้มีความรอบคอบนะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะเป็นตำแหน่งที่ยังต้องระวังเรื่องของการทำงานร่วมกัน หรือการลงทุนอยู่ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินเรื่องของทรัพย์สินต่างๆนี่นะคะ จะต้องพูดคุยกันนะคะ ให้ละเอียดโดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนี่ต้องชัดเจน ในตำแหน่งของการช่วยเหลือยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ แต่ก็จะเป็นการช่วยเหลือที่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะกับเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะ คนที่เกิดปีวอกนะคะ ก็เป็นเดือนที่มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าเป็น เดือนที่ยังไงก็ยังเกิดโอกาสที่ดีแหละนะคะ แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ๆนะ หรือในเรื่องของความรักหรือข่าวดีหรือข่าวมงคลต่างๆนะคะ ก็ยังเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีวอกอยู่นะคะ การทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ ขึ้นไพ่งานถึงสองใบนะคะ ก็มีทั้งไพ่ราชาไม้นะคะ อันนี้คือการทำงานที่อยู่ในตำแหน่งที่สูง ระดับผู้บริหารหรือเป็นหัวหน้าหรือเจ้าของกิจการนะคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่สองไม้คือการประสานงานกันเป็นคู่นะ หรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะหรือว่าในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็อาจจะมีที่ปรึกษากับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยนะคะ ซึ่งทำให้ธุรกิจการงานนะเกิดการเคลื่อนไหวนะคะที่ดีมากๆนะคะถึงแม้ว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะคะอาจจะมีอิทธิพลของไพ่ถ้วยเข้ามาเคลื่อนไหวบ้างนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของการเคลื่อนไหวงานต่างๆเนี่ยอาจจะล่าช้าบ้าง หรือว่าต้องกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานให้มากหน่อย โดยเฉพาะนะคะมีตำแหน่งของเพื่อนด้วย ตำแหน่งของอ่าผู้ที่ร่วมหุ้นทำธุรกิจ หรือแม้แต่เรื่องของลูกน้องบริวารนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามากระทบกับเรื่องของการทำงานบ้างในช่วงต้นเดือนนะคะ แต่พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือสัญญาณต่างๆนี่น่าที่จะเกิดโอกาสที่ดีมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะอิทธิพลของไพ่หกเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่เก้าเหรียญนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวถือว่ารายได้การเงินก็ยังเกิดสภาพคล่อง แต่เดือนนี้นะคะ ยังต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่ เป็นตำแหน่งของญาติพี่น้องคู่ครองคนรักนะคะ หรือว่าตำแหน่งของบริวารลูกน้องนะคะ หรือกลุ่มลูกค้าต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ จะเป็นเดือนที่ยังใช้จ่ายเงินค่อนข้างมาก หรือเข้าขวาและออกซ้าย รวมถึงเป็นเดือนนะคะ ที่อาจจะมีเรื่องของการแบบซ่อมบ้านซ่อมรถก็ได้นะคะ ฉะนั้นยังต้องควบคุมการเงินนิดนึง เหมือนกับการเงินเราจะได้นะ เพียงแต่ว่ามันยังเป็นการเงินที่เหมือนกับมันได้มาแล้วมันค่าใช้จ่ายเยอะไง หรือบางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังแบบผ่อนหนี้ผ่อนสินด้วยนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการเงินยังต้องแบบวางแผนให้ดีหน่อย โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนเนี่ย การทำธุรกรรมด้านสื่อออนไลน์ต่างๆ ต้องรอบคอบ เพราะก็มีดวงนะคะ ที่จะถูกหลอกถูกโกงกับเรื่องของการเงิน พอเข้าไปสู่กลางเดือนไปแล้ว เรื่องของการเงินเนี่ยจะเริ่มดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดโอกาสนะสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะ ฉะนั้นคนไหนที่จะลงทุนในช่วงต้นเดือนนะ ก็ให้หลีกเลี่ยงไปก่อน ไปลงทุนช่วงกลางถึงปลายเดือนไปนะ อันนี้จะเกิดโอกาสมากที่สุด แต่ถ้าหากว่าลงทุนช่วงต้นเดือนแล้วนะคะ มันจะเป็นการลงทุนที่เราจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่านะที่จะได้กำไรนะคะ หรืออาจจะต้องแบบใช้เวลากับเรื่องของการสร้างผลตอบรับในเรื่องของการเงินนะคะ ระยะยาวก็ได้นะ ฉะนั้นก็ให้วางแผนให้ดีละกัน แล้วก็เดือนนี้ก็ไม่ควรนะคะ ไปค้ำประกัน แล้วก็ให้หลีกเลี่ยงเรื่องของนะคะกฎหมายเรื่องคดีความแล้วก็นะคะเรื่องสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งอะนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่าย รวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เรานำทรัพย์สินไปจำนองจำนำด้วยนะคะ อันนี้เราก็ต้องอ่านในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนี้ไพ่เจ็ดถ้วยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ บุคลิกเจ้าเสน่ห์อ่อนหวาน น่าคบหา ดึงดูด แล้วก็คนที่เข้ามาก็เข้ามามาก แต่ส่วนใหญ่ก็เข้ามาก็จะเป็นลักษณะ ให้เป็นเพื่อนกัน นะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ส่วนบางคนนี่ก็เหมือนกับมีอิทธิพลของไพ่แบบพ่อม่ายแม่ม่ายด้วยอ่ะบางคนก็อาจจะมีพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่มี ครอบครัวมาแล้วหรือคนที่มีตำหนินะคะเข้ามาผูกพันในเรื่องของความรักหรือคนที่เกิดปีวอกเองนะคะก็อาจจะเป็นคนที่ผ่านสถานการณ์ของการหย่าร้างมาก่อนแล้วด้วยนะคะแต่ถือว่าอิทธิพลของไพ่เจ้าเสน่ห์นี้เข้ามานะก็จะเป็นเดือนที่จะมีคนนะคะเข้ามาติดพันค่อนข้างมากนะแต่ก็จะเป็นเรื่องของความรักนะที่อาจจะมีเรื่องของความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มันอาจจะต้องเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะแล้วค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะฉะนั้นถือว่าคนโสดมีดวงที่จะพบรักแต่ถามว่ามั่นคงไหมชัดเจนไหมยังไม่ชัดเจนและยังต้องใช้เวลานะสักระยะหนึ่งนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็มีปัญหาความรักกันมาก่อนแล้วนะหรืออาจจะมีการหย่าร้างหรือแยกกันอยู่กันมาก่อนนะคะความรักไม่ค่อยสดชื่นเลยนะเดือนนี้ก็ยังต้องระวังกับเรื่องของปัญหาชีวิตรักชีวิตคู่นะต้องพยายามปรับกันให้มากหน่อยคุยกันให้เยอะนะคะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกนี่แหละอาจจะเข้ามากระทบความสัมพันธ์หรือเรื่องของญาติพี่น้องของอีกฝั่งหนึ่งนะคะอาจจะเข้ามาทำให้เรื่องของความรักนะคะไม่ค่อยลงตัวเรื่องการเงินเรื่องทรัพย์สินต่างๆนะก็อาจจะเข้ามาด้วยนะคะซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะคะอาจจะมีความไม่เข้าใจกันได้ง่ายนะฉะนั้นยังต้องปรับกันให้มากหน่อยแล้วคู่ครองความรักเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะฉะนั้นต้องใส่ใจกันให้เยอะนะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายต้องระวังนะอิทธิพลของไพ่ความเจ็บป่วยนะเข้ามาเคลื่อนไหวถึงสองใบเลยนะคะก็ต้องรอบคอบเรื่องของอุบัติเหตุด้วยเรื่องของการผ่าตัดนะคะแล้วก็บริเวณทรวงอกเต้านมนะคะช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบรวมถึงนะคะเรื่องของอาการปวดกระดูกไขสันหลังอย่างรุนแรงนะก็คือบางคนเจ็บหลังเยอะนะหรือว่าอาจจะมีการผ่าตัดกันมาก่อนแล้วนะหรือบางคนเนี่ยมีเรื่องของการผ่าตัดช่วงล่างตั้งแต่หัวเข่าลงไปอ่ะนะก็อาจจะมีปัญหาตรงส่วนนี้นะคะฉันยังต้องระวังอยู่คุณสุภาพสตรีนี่มดลูกช่วงล่างเลยนะคุณสุภาพบุรุษก็อวัยวะสืบพันธุ์นะคะซึ่งต้องดูแลตัวเองให้มากๆหน่อยเดือนนี้ก็อาจจะต้องไปตรวจสุขภาพรวมถึงต้องมีสติกับการใช้ชีวิตแล้วก็ต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะจะทำให้ดวงชะตากับเรื่องสุขภาพดีมากขึ้นแล้วก็ไม่ใช่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีวอกอย่างเดียวนะญาติพี่น้องด้วยคู่ครองคนรักลูกหลานหรือบริวารนะคะซึ่งอาจจะมีปัญหาสุขภาพหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นก็ต้องไปเตือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดปีวอกวันอาทิตย์นะคะถือว่าเดือนนี้ค่อนข้างสดใสกับเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจด้านสื่อออนไลน์นะคะนี่ถือว่าสดใสมากๆหรือบางคนที่แบบมีช่องทางของตัวเองอ่ะกับเรื่องของช่องออนไลน์ต่างๆด้วยก็จะมีคนเข้ามานะคะติดตามค่อนข้างเยอะนะคะหรือว่านะคะมีคนเข้ามาสนับสนุนกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจค่อนข้างมากนะคะ ความคิดไอเดียนะเอามาใช้นะคะก็จะทำให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้นี่ยังเข้ามาเรื่อยๆนะ เพราะว่าเป็นคนที่มีช่องทางกับเรื่องของการหาเงินนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเดือนที่เรามีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยค่อนข้างเยอะนะคะ ฉันยังต้องควบคุมอยู่ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีเสน่ห์มากนะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่รักแท้นะคะ ควรที่จะเป็นเพื่อนกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะมีคนแบบมาขอทำความรู้จักมาขอเป็นเพื่อนเยอะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นความรักที่หวานชื่นอยู่นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นี้เด่นเรื่องงาน มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ก้าวหน้าเรื่องงานเรื่องธุรกิจ การติดต่อธุรกิจการค้าการขายนะคะทำให้เกิดโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ คุณสุภาพสตรีจะเข้ามาส่งเสริมดวงด้านการทำงานนะคะ ซึ่งก็ทำให้เกิดในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะที่รวดเร็วกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วย ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานนะคะ ถือว่ายังมีคนนะคะเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินด้วย ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักแล้วก็พบคู่อุปถัมภ์ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักนะที่ส่งเสริมดวงกันกับเรื่องงานเรื่องของการเงินนะคะ เพียงแต่ต้องหาเวลาใกล้ชิดหรือเติมความหวานให้กันด้วย คนที่เกิดในช่วงวันอังคาร ถ้าทำธุรกิจการค้าการขายนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสาร สื่อออนไลน์ สื่อสิ่งพิมพ์ อ่าเป็นนักข่าวนะ หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะเป็นดีเจนะคะ หรือแม้แต่นะคะในเรื่องของอาชีพนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายอุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ แล้วก็นะคะในเรื่องของการขายโทรศัพท์มือถือนะคะ หรือบางคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินเอกสารต่างๆด้วยนะคะ อันนี้มองว่านะเป็นธุรกิจที่ถูกโฉลก หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้นะคะ แต่ทำงานประจำถ้ากำลังรอข่าวกับเรื่องของการสอบบรรจุหรือการถูกโปรโมท หรือกำลังรอในเรื่องของการต่อสัญญาต่างๆ จะมีข่าวดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะคะ รวมถึงนะคะอาจจะมีคนเข้ามาสนับสนุนด้านการเงิน หรือกำลังเดินเรื่องเอกสารอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงิน หรือกำลังทำเรื่องกู้เงิน ก็จะมีข่าวดี แล้วก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการซื้อทรัพย์สินด้วย ก็คืออาจจะซื้อแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่นะ มีเรื่องของการซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเงินที่ยังโดดเด่นอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ แต่ถือว่ายังไงเดือนนี้การเงินก็ยังเกิดโอกาสมากๆ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนมาคุยนะ อาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคน ถือว่าจะเจอคนที่มีฐานะการเงินดีค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกัน เดือนนี้มีความระแวงสงสัยกันค่อนข้างมากนะคะ ฉันต้องปรับหรือเติมความหวานกันให้มากหน่อยคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ ถือว่าส่งผลดีนะคะกับเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม หรือว่าในเรื่องของการร่วมงานกันนะคะ ก็ค่อนข้างราบรื่น การเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ๆ อาจจะเข้ามา แล้วก็ในเรื่องของการค้าการขายต่างๆนะ ก็เกิดสภาพคล่องด้วย คือคนที่ทำงานด้านสื่อออนไลน์ไลฟ์สดขายของประมาณนี้นะ ก็จะส่งผลดีกับเรื่องของธุรกิจ หรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องของการสนับสนุนนะกับเรื่องงานด้วย หรือได้รับโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่อาจจะมีข้าวของหรือของขวัญมีค่าบางอย่างเข้ามา หรืออาจจะมีการซื้อทรัพย์สินเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของความรักคนโสดเด่นค่ะ จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคน แต่ว่าจะพบคนที่ถูกใจมากๆในนั้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ก็คือคนที่มีคนรักอ่ะ อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังเตรียมงานวิวาห์ อ่ะ อันนี้มองว่าถูกโฉลก สามีภรรยาก็อยู่ในช่วงที่กำลังฮันนีมูนนะ หรืออาจจะมีข่าวดีนะคะ ฉะนั้นมองว่าความรักนะยังเป็นความหวานชื่นมากๆ แต่เดือนนี้นะคะ ถ้าหากว่าในเรื่องของความสัมพันธ์มัน มันเฉยอ่ะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างที่พูดมาเลยนะคะ เราก็ต้องระวังเรื่องของมือที่สามค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานด้านการเงินนะ แล้วก็สินเชื่อ แล้วก็ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะ เป็นธุรกิจนะที่อาจจะเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้ ก็คืออาจจะเป็นช่วงที่เราทำงานแบบเช้ามากขึ้น หรือทำงานดึกมากขึ้นก็ได้นะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจการงานด้านนี้นะคะ ก็ยังต้องละเอียดรอบคอบกับเรื่องของการทำงานอยู่ โดยเฉพาะเรื่องของโครงการที่เราทำเนี่ยนะคะ อาจจะถูกเลื่อนถูกชะลอออกไปหรือมีเหตุนะคะ ให้ต้องลงไปควบคุมงานด้วยตัวเองนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการทำงานยังต้องระวัง แล้วก็ต้องระวังปัญหาคุณสุภาพสตรีด้วย ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ เป็นเดือนที่การเงินดีนะ แต่ค่าใช้จ่ายเยอะ คือมันสอดคล้องกับเรื่องงาน ก็คือถ้าเราทำงานไม่เสร็จนะคะ แล้วก็เรื่องของการแบบปัญหาหรือความผิดพลาดกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจมันเกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น เห็นไหม ฉะนั้นก็ถือว่าเรื่องของการเงินเนี่ยยังต้องระวังอยู่ หรือถ้าจะลงทุนอะไรในช่วงนี้นะคะ กำไรอาจจะไม่มากนะคะ หรือว่าอาจจะยังไม่คุ้มค่ากับเรื่องของการลงทุนเท่าที่ควรนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการเงินอยากให้ระวัง แล้วก็เป็นเดือนที่เหมือนกับอาจจะมีการขายทรัพย์สินของตัวเองออกไป หรือว่าการจำนำจำนองอะทรัพย์สินบางส่วน แล้วก็นำเงินมาลงทุนก็ได้ คือบางคนขายบ้านขายรถ หรือบางคนก็อาจจะมีเรื่องของซ่อมก็ได้นะ ซ่อมบ้านซ่อมรถนะ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้นำในเรื่องของการเงินไปซื้อที่ ถามว่าซื้อได้ไหม คือไพ่ของการซื้อหรือการจ่ายซื้อที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว แต่ต้องไปตรวจสอบด้วยว่าที่ที่ซื้อเนี่ยเป็นที่ที่มีโฉนดชัดเจนไหมนะคะ แล้วก็ติดจำนำจำนองเอาไว้หรือเปล่า ก็คือถ้าเราซื้ออะไรมันจะซื้อแพงอะนะคะ ก็คืออาจจะแบบต้องไปไถ่จำนองออกมาอะไรประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ต้องแบบวางแผนให้ดีนิดนึงนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักนะคะ ก็จะมีปัญหากัน คือมันเป็นไพ่คนโสดนะ ถึงจะมีคู่ก็เหมือนกับอยู่คนเดียวอะนะ ฉะนั้นอาจจะต้องปรับกันให้มากหน่อยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆ คือมีความระแวงสงสัยกันค่อนข้างมาก ไม่ได้ ไม่ได้ระแวงเรื่องของความรักนะ ตอนนี้ จะเป็นการระแวงที่เหมือนกับว่ากลัวนะ ว่าคู่ครองคนรักนี่จะเอาเงินเอาทองไปให้คนอื่นนะคะ แล้วก็กลัวนะในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆ ว่าในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆนี่นะคะ มันเป็นของฉัน เป็นเป็นของเธออะนะ ฉะนั้นปัญหาตรงส่วนนี้ให้ไประวังละกัน สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดี นอนไม่ค่อยหลับ เครียดเรื่องเงิน เครียดเรื่องทรัพย์สินนะคะ ฉะนั้นต้องแบบดูแลตัวเองให้มากหน่อย น้ำเหลืองไม่ดีนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นี้ถือว่าส่งผลดีนะกับเรื่องของการทำงานเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น คนที่ไปสมัครงานจะมีข่าวดี คนที่รอการบรรจุนะคะ ก็จะมีความสำเร็จ หรือแม้แต่การถูกโปรโมตต่างๆนะก็จะเกิดขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นข่าวดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ หน้าที่จะราบรื่น ก็จะมีเพื่อนหรือมีคนนำข่าวดีมาให้ หรือเข้ามาสนับสนุนคนที่เกิดวันศุกร์ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ารายได้ยังส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรัก อาจจะพบรักนะจากคนที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยและค่อยๆพัฒนากันเรื่อยๆ หรือว่า อาจจะมีเพื่อนแนะนำในเรื่องของความรักมาให้ หรืออาจนะคะจะไปนะคะเจอใครสักคนหนึ่งนะคะในเรื่องของงานสังสรรค์ต่างๆ ที่คนที่เกิดวันศุกร์ไปร่วมนะคะ ก็อาจจะมีความถูกใจกันนะคะฉะนั้นคนโสดถือว่ามีดวงที่จะได้เริ่มต้น แต่จะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นี้เด่นเรื่องงานนะโดยเฉพาะในเรื่องของการประสานงานกันนะคะ หรือว่าในเรื่องของการเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานต่างๆ หน้าที่จะประสบความสำเร็จ คือคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออก อันนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็คนที่เป็นที่ปรึกษากับเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วยนะ ก็ถือว่าโดดเด่นเช่นเดียวกัน แล้วก็คนที่กำลังประสานงานกันอยู่ อันนี้ถือว่าต้องขยันเต็มที่เลยนะ ก็จะก้าวหน้า หรือคนที่กำลังจะไปประมูลงานต่างๆ ก็จะเกิดความสำเร็จนะคะฉะนั้นเรื่องของการทำงานนี้เด่นมาก ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงาน ถือว่าเกิดสภาพคล่องนะ เพราะเป็นคนขยัน ส่วนเรื่องของความรักคนโสดส่วนใหญ่มักจะพบรักจากการทำงานหรือการติดต่องานค่ะ ก็จะเจอคนขยันเหมือนกัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ร่วมงานกันอยู่ หรือยังเป็นที่ปรึกษาให้กันและกัน อันนี้มองว่ายังเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะ ก็ขึ้นต้นด้วยไพ่ความรักไพ่ถ้วยนะคะ แต่ว่ามันยังมีอิทธิพลของไพ่เสียหายไง ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะ เราก็ไม่ต้องรีบร้อน แล้วก็ อิทธิพลของไพ่นะคะ การทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ ก็ยังต้องระวังอยู่นะ รวมถึงเป็นเดือนที่อาจจะมีคนเข้ามาหลอกลวงนะ ให้เสียทรัพย์นะคะ หรือว่าเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความหรือสุขภาพต่างๆ ยังเข้ามากวนใจสำหรับคนที่เกิดปีวอกอยู่นะคะ ฉันจะทำอะไรก็ตามต้องมีสติให้มากๆนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนคิดว่าพอผ่านช่วงต้นเดือนไปแล้วนะคะ เข้าสู่กลางเดือนไปนะคะ คนที่เกิดปีวอกจะทำงานได้อย่างแบบลงตัวมากขึ้นนะคะ จะไม่ใช้อารมณ์กับเรื่องของการทำงานละ แล้วก็จะมีคนเข้ามาให้คำแนะนำกับเรื่องงานนะคะ แล้วก็เข้ามาเคลื่อนไหวให้แล้วเกิดความสำเร็จนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ แล้วเกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือนะคะ วันพุธค่ะ วันจันทร์ วันพฤหัสบดี วันอังคาร วันศุกร์ วันเสาร์ และก็วันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ไพ่แสงสุขนะคะ จะชี้นำอย่างไรจะสอดคล้องกันไหม ไพ่แสงสุขก็บอกงานนะคะ จะส่งผลดีอะไอ้ที่มีปัญหาหรือไม่ได้รับความยุติธรรมอะเดือนนี้มันจะปลดล็อกเลยนะคะ แล้วก็น่าจะมีข่าวดีกับเรื่องของธุรกิจเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ อาจจะเข้ามาช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาให้ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขยังเตือนให้ระวังนะ นี่สอดคล้องกันนะไพ่แสงสุขบอกว่าเนี่ยลูกหลานหรือบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อาจจะเข้ามานะคะ สร้างปัญหาการเงินให้สำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะฉะนั้นเรื่องของการเงินยังต้องรอบคอบอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีดวงที่จะพบคู่นะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะฉะนั้นอาจจะต้องแบบใจเย็นๆนิดนึงส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเดือนนี้ยังเป็นความรักที่เป็นคู่กันนะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมองว่าอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องแบบพัฒนาหรือต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ หรือต้องชวนกันไปทำบุญนะเสริมบารมีคู่ เสริมบารมีรักร่วมกันด้วยนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ มองว่ายังเห็นที่ผลของไพ่ความเจ็บป่วยอยู่ เรื่องของการเข้าโรงพยาบาลหรือการตรวจสุขภาพต่างๆ อาจจะเกิดขึ้น แต่มองว่ายังเป็นสุขภาพร่างกายนะที่ยังแบบดูแลรักษาหายนะคะฉะนั้นคนที่เกิดปีวอกเองเนี่ยนะคะ ก็ยังต้องดูแลใส่ใจตัวเองให้มากนิดหนึ่งนะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ